สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสามลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าแนวทางเดินดีนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดเป็นตัวเด่นเนี่ยก็ถือว่ามาทั้งทั้งสามรอบเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าสองรอบนั้นมาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวสามัคคีผมให้สองกับหกไปนะครับพี่ๆผลที่ออกเจ็ด สอง ห้ากับสอง เจ็ดนะครับเนาะก็ในรอบนี้ใครรูดที่สองนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่สอง ห้า สอง เจ็ดของเราก็มาทั้ง ทั้งสอง เจ็ด สอง ห้านะครับพี่ๆเนี่ยเนาะในตัวเจาะนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็ถือว่ามาเด้งๆกันเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกสอง เก้า แปด สี่ สองของเราสี่ สองไม่มีศูนย์ไม่มาเนาะใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สองนะครับรอบนี้ ลาว วี ไอ พี ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกห้า หก หนึ่งกับสี่ ห้าใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หก หนึ่งตรงๆเน้นๆนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนี้เนาะผิดหวังจากลาวพัฒนานะครับยังดีที่ลาวสามัคคีของเรานั้นเด้งๆนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รอบแรกของเราลาวสามัคคีให้ไปที่ศูนย์กับสี่นะครับสายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับสามตัวสี่ ศูนย์ สองนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี วี ไอ พี นะครับได้เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสาม สาม สอง สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะครับสามตัวเจ็ด สาม สี่นะครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะขอบคุณที่เข้ามา ติดตามรับชมแนวทางนะครับผม ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อคืนนี้เลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้หกกับศูนย์เนาะ หก สี่ หก ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สามตัวศูนย์ หก ห้านะครับผม แนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆคืนนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาในตัวเน้นแล้วก็ขอให้แตกสามตัวนะครับผมก่อนออกไปนะครับฝากพี่ๆสมาชิกเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ